สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าของวันที่สามครับมื้อนี้ อยู่ไหอยู่หน้าที่เก่า เพราะว่ายังบ่ได้กลับปราจีนครับ ว่านี่ เถาพอละมัน ใส่แอบไว้ เป็นเอียดหรอครับเขาเอิ้นลอบซิ่ง อยู่หน้าผมเองครับ ทางมายาม นี่ครับ อยู่หน้าผมเอง เป็นไงพอ สองตัวครับ อ่ะ พอโอ้เอาไปเอาออกบ้านดิ
อืม
โอ้ชัดบ่เนาะ สองตัวครับ หวานเดี๋ยว หลังแรกครับ พอแล้วใส่ไปเจ็ดหลังมาสั่นวะ ก็สิกลับปาจีนครับ ก็เช้านี้กินข้าวเช้าแล้วผมก็สิเดินทางกลับ ปาจีนครับ เป็นเช้าของวันที่สาม นี่ก็เป็นสาผมเองครับ ใส่ยนรอบสระ บนว่ามาหลักใส่สาผู้อื่นเนี่ยครับ <laughs> สาเจ้าของ บ่ดึกดิพอ
อีกตัวหนึ่ง
โอ้นี่ยังถืออยู่ครับ เออมันน่าชัด ชัดมาเนาะ นี่ครับ สีมืดแน่ครับ ถือตัวหนึ่ง สามตัวแล้วครับสองหลัง สองหลังถือสามตัว ยังนี่ เหี่ยวตัวนี้พอห่างหนูไว้ดิ
อืมลืมบ่
เดี๋ยวบ่มีทางแล้วล่ะ หนูก็หากินยากๆครับปีนี้ บ่มีคือปีนายพรานจุกมา มีปีเดียวครับในรอบ เกือบสิบปีอยู่เด้อ ปีนายนายพรานจุกมาครับปีนั้นหนูหลาย นายพรานจุกมาเอาไปเบิดแล้วเลยบ่มีแผลพันต่อ <laughs> แต่พอแล้วมาได้มันขึ้นแล้วอ่าน <coughs> อยู่ในก่อไผ่นี่ครับหนู เสียงค้างอยู่ตัวหนึ่งมาสั่นว่า ในก่อไผ่เนี่ยครับเหลือจากนายพรานจุกออกไปละ ผมซื้อปลามาปล่อยอยู่ครับปลามาปล่อยมือก้อนนี่ เป็นปลานิดหน่อย เป็นในพอทั้งนี่ <laughs> ถืออยู่ครับ โอ้ นี่ ตัวงามอยู่ สี่ตัว สามหลังสี่ตัวแล้ว นั่นถึงหน้าผมครับ ผมซื้อปลา ปลานิลมาปล่อยจากบ่ถึงร้อยตัวหรอกครับ แล้วก็ปลาทับทิมจาก สี่สิบตัวครับปลาทับทิม แต่ว่าทั้งนี้เพิ่น มีการลักช็อตกันเกิดขึ้นหลายๆครับบ่รู้ว่า สิยั่งหรือเปล่า มาหน้ายังมื้อเช้าลงเถื่อเห็น เอาไปเอาเบิดกับปลาฟูน้ำอยู่ อันนี้ครับเป็นคลอง คลองส่งน้ำ เวลาน้ำมากก็สิลงอยู่นะครับ ตรงนี้เพิ่นสิไว้ถ้าดักตรงครับ หน้ามาทุกปีปีนี้ก็ได้กินอยู่ครับ ผมบ่ได้กลับบ้านบ่ได้มีโอกาสมาถ่ายให้เห็น ว่าเพิ่นดักจั่งใดตรงนี่ครับเวลาน้ำมันมา เพิ่นก็สิมีหาแยง แต่กินปลาหลายอยู่ครับ พอได้กินอยู่ อากาศเช้านี้ค่อนข้างเย็นครับ หนาวอยู่ สิบ สิบเอ้ยเจ็ดองศา น่าจะดาวนี่เขาเกี่ยวที่หลังงู เขาก็บ่ค่อยดีปานใดครับปีนี้ เบิ่งสังเกตจาก ตอเฟี้ยงครับเขาดีบ่ดี อย่างหนึ่งคือ ถ้าตอเฟี้ยงมันงาม ถ้าตอเฟี้ยงงามมันเสียน นกคุม ถ้าตอเฟี้ยงงามมันเสียน เขาดีครับอันนี้ตอเฟี้ยงแต่หยา นี่ครับ <laughs> หลังนี้บ่เขาท่านวะ โอ้ปลาเข็งยังยั่งอยู่ ถ้าหลังมันเขามันกินปลาเข็งนี่บ่
ถ้าหลังเขาบ่ยังปล่อย
อืม บ่เขาครับ
บุ้มเนี่ยฟังหมดแล้ว
ก่อนหน้านี้ครับผมลืมเปิดกันสั่น กล้องครับลืมเปิดกันสั่นกล้อง <coughs> สงสัยอาจจะ ภาพอาจจะสะเทือน อาจจะบ่ชัดปานใดครับเอ้ยบ่เห็นบ่ชัดดอก มันกระตุกครับ ขอโทษขออภัยหลายๆเป็นมือใหม่ครับยูทูบเบอร์มือใหม่ มาเปิดกันสั่นกล้องกันเลย สิสั่นหลายอยู่เวลาผมย่าง
นี่หลังนี้ก็ถือ
นี่ครับนี่ก็บ่ถือ ปลายังเหลืออยู่ ปู อันนี้มันสั่งยี่ดาวพอ
ไม่อยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ที่หลังที่เจ็ด ที่ไปสั่งเขาไม่สั่งเขาถึงว่าหลังเจ็ดดิ
ลืม อืมถ่ายหน่อยชิมแต่มีกบบีเด้อ
กบลายตัวนั้นกบ เขาหนีผ่อนไม่ดี
อืม
ไปผิดทางต้องมาใช้ทั้งสี่
ไปยัง
ที่กบอะคุณมันบ่มีกบมันมีกบ
ขำฟัง <coughs> ไป ฟาดยอดบักขามเลย งามเลย เป็นสระน้อยๆครับนี่ อืม กินได้พอ
โอ้สองตัวก็ตัวใหญ่ตัวน้อย
โอ้โหกบหน่อย นี่ครับสองตัว แต่บ่ตัวใหญ่ปานไหนครับอยู่นี่ สองตัว สี่ห้าหกหกตัวแล้ว พอต้องหาแนวหมายแล้ว
พูดสั่งพูดพูดอยู่ หางคน ที่สามหัวหลัง
จักหลังแล้วนี่พอ
หกเนาะเหลืออยู่อันหนึ่ง
หกหลังแล้วเดี๋ยวอันนึงอยู่สางมาสั่นอาจจะอยู่สางครับ พอแล้วบ่ได้หมายไว้ ว่าเป็นจำได้มันหน่อยหลังน้ำหรอครับเลยบ่หมาย ถ้าเป็นสิบเออสิหมายไว้อยู่ หกหลังกับบ่ได้เจ็ดหลังกับบ่หลายปานใด น้ำมาบ่ฮอดผีตัวนี้ไหม คลองนี่บ่ใส่มีน้ำอยู่นี่
แหง นี่อยู่นี่แหง
มันล้นจากหน้าเข้ามาบ่หลายเนาะ มันติดอยู่ฝายหน้าเขา
อ๋อสาวโอนทำให้คำนี้มัน
อืม โอเคคำ ตักอยู่นี่ไปให้ปลาครับ ถ้าตักอยู่นี่ไปให้ปลาอยู่ หน้าผมที่ผมซื้อมาปล่อยละ ที่ว่าปลานิ่นบ่ถึงร้อยหรอก ขาดร้อยอยู่กับ จักสิบโตนี่แหละ แล้วก็ปลาทับทิมจักสี่สิบโตครับ พอเบิ่งมันสีเนี่ยยังพอได้กินวะ นี่ของนี่มัน น้ำบ่หลายครับมันรับน้ำมาจากไอ้ คลองผมแหละ น้ำมันล้นมาบ่หลาย น้ำมาหลาครับ เลยบอกพากันได้เขาบันไดน้ำมันมาหลาบด ตั้งแต่ปีในพันจุกมาครับตรงนี้หนูหลายหลาย ที่ทอนกกระปูดครับ หางหนูที่นกกระปูดปีในบ้านจุกมา หางหนูที่นกกระปูดอยู่นี่ครับ จักมาท่งใดจักปีใดท่งใด ตะเวนกำลังขึ้นครับ เวลากับประมาณ โมงหนึ่ง โมงนิดนิด เดี๋ยวเดือนประมาณเมษาสงกรานต์ครับ คลองนี้ผม ถอพอก็สิว่า เมื่อวานสิพาปิดป่าอยู่พาสูบป่าอยู่ เพราะช่วงนั้นมันสีน้ำมันสีเริ่มขอดเริ่มแห้งแล้ว โดยเฉพาะไอ้คลองนี้โดยเฉพาะปลาไหลครับปลาไหลหลายๆแล้วสิพามาเบิ่งถ้าผมมีโอกาสได้กลับบ้านบ่ติดโควิดเด้อ ครับปีที่แล้วบ่ได้กลับเพราะว่า มันโควิดครับบ่อยากกลับปานใด
อืมยังอยู่ เป็นที่ว่าคือ มันมาเจ็ดหลังจะเถอะ
รอบที่แล้วก็หลงสิแหละครับ <laughs> รอบนี้หลงอีกแล้ว นี่คลิปหนึ่งอยู่ที่ผมถ่ายเห็น เอาไปดักอยูน
มาแล้ว
นั่น อยู่หน้าของอีหลีครับ ถือว่าพอ
ตัวนี้
ถึงตัวหนึ่งโอ้ เจ็ดหลังจักโตฮะ แปดโตด้วย
หลังได้เปรียบตัว
เจ็ดหลังเลยแปดโตครับ อืม ผมถือไปให้ เดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวสิ เก็บใบกะเพราไปฝากกันในพานจุกอยู่ กะเพราชัยภูมิในพานจุกรูนสรรพคุณดี <laughs> ย่างหอมครับนี่แปลงผัก แปลงผักผู้เฒ่าคนปลูกไว้ งามครับพุ่น เดี๋ยวสิเก็บผักหวานไปฝากในพานจุกอยู่เอ้ยไม่งั้น ใส่กะเพรา นี่ครับ ผลงานลอบซิ่ง เพิ่นเอิ้นว่าลอบซิ่งครับนี่ ลอบซิ่งดักกบ ลางคนที่งงเนาะว่า ว่าวิธีใส่เพิ่นใส่ไหนติ เพิ่นนี่มีเงียครับคือ อีปูอีปูน้อยหรือว่า ปลาเข็งน้อยครับ เพิ่ <coughs> นนี่ใส่เข้าไปในนี่ครับ บ่งามัน มันสิเข้าทางนี้ครับกบอะ สิมีปล่องเข้าแบบ น้อยๆครับ แล้วมันก็สิเข้ามากินพวก ปลาเข็งหรือว่า หรือว่าไอ้อีปูน้อยคือผมว่าล่ะครับ <coughs> มันเข้าทางนี้ บัดนี้ยามเวลาออกมันออกบ่ได้ครับ เพราะว่างามันบีบ งามันบีบไว้บ่ให้มันออกได้ สำหรับมือใหม่ที่บ่รู้หรอกครับ แต่ว่าส่วนหลายถ้าเป็นคน หากินอยู่แล้วที่รู้อยู่แล้วครับ มีสองทางครับ ทางนี้ก็ง่า ทางนี้ก็ง่า เข้าได้สองทางครับ กบนาหนึ่งตัว สองสามครับ นี่อีกตัวหนึ่ง สี่ ห้า หกเจ็ดครับเจ็ดตัวแล้ว เราถึงเจ็ดตัวด้วยนี่ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า ห้าหกเจ็ด ถึงเจ็ดตัวครับ เจ็ดหลังเจ็ดตัวว่ามันแปดตัวครับนับผิด มันมันออกได้ ไงนะครับเจ็ด เจ็ดตัวครับ <coughs> เจ็ดหลังเจ็ดตัว นี่ครับปลาเข็ง ที่มันเข้าไปกินครับ แต่สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ฝากคนที่เข้ามา กดไลค์กดติดตามด้วยครับ ซึ่งเช้านี้ ผมกะสิ กินข้าวเช้าแล้วก็สิเดินทางกลับปราจีนครับว่าต้องกลับไปเฮ็ดงานแลงนี้ครับแลงนี้เขากะดึก สวัสดีปีใหม่ทีนึงครับ จั่งใดก็ ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง <laughs> YouTube อยู่หน่อยกำลังสร้างครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ที่ได้เก็บของ กลับไปหากินข้าวกับผู้เฒ่าครับแล้วก็ ขัวกบกลับบ้านขัวกบแล้วก็กินข้าวกลับบ้านนะครับปราจีนบุรี ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ